จริงจริง
ยาย ผู้นี้ที่บอกได้ยายไปจังหันเพิ่น
หลวงปู่เอ้ย
อืม อืม
ผัวอะไรพัน กูเดี๋ยว
เอาจักทีลูกเอ้ย
กู เดี๋ยวกูถามมึงเนี่ยมึงเมาขา
มาบทก็เป็นบทพระเป็นพระผู้เฒ่าเนาะ
ผัวอะไรนี่เราบ่มีหมองอยู่ในหลวงปู่เฮ็ดจังไดบัดนี้
จ้าหลวงปู่
มีหมองอยู่บ่
ลูกหลาเอ้ย โทษยายจ๋า ลูกจ๋า ถ้าไม่มีที่อยู่ ก็ให้เจ้าไปอยู่วัดกับหลวงพ่อเด้อลูกเด้อ
ยาย เขาจะได้ไปอยู่วัดบ่ยาย
ไปอยู่วัดบ่แม่นสิไปเฮ็ดงานศพปู่ต่อผู้ไหน
ไปลูกจ๋า
ไปไป
ไปนำหลวงปู่
ไป
โอ้ยสงสารเจ้าเสียเหลือเกิน
ไปลูกไป
เป็นจังบุญค่ะยาย
ไปลูกไป โอ้ย เอาหน่วยกูไพ่บ่ปู่เอ้ย
โอ้ย บักพามึงไงกูนั่งเทิงจะจูไปลูกเทโอ้ย โทษลูกศิษย์ปู่เอ๋ย ลูกศิษย์กินน้ำชามาให้หลวงปู่หน่อย น้ำชาอย่างที่เป็นจังเสีย อืม
ถอนบ่ปู่
อืม เอา โบกแรก ลูกหลาเอ้ยสองคนนั้นปู่สงสารมันเสียเหลือเกินนี่ละกรรมของมนุษย์โลก ลูกหลา เบิ่งแง่งเอา ลูกเอ้ยนี่ละโลกมนุษย์ของเรามันมีกรรมไปเบิดทุกคนนั่นล่ะ ยังจะเกิดขึ้นก็ตามแต่นก บางบางนะลูกจ๋า โอ้ย เอา อยู่อาสมในวัดนี้ไปเดี๋ยวหลวงปู่จะพาสวดมนต์ทำศีลทำภาวนาด้วยลูกจ๋า โอ้
พี่เลวัน
โห
พี่เลวัน
ยังลูกนะ
ไม่อยากกินหนีจากพี่เลวันดี
ไม่อยากเย็บมาเดียว
พี่เลวันเป็นอย่างคือมาอยู่จะอยู่เฮียนเฮาล่ะพี่
จะจับปู
ไฟช็อต
บอกสวด มึงเป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ย
พี่เลวัน
มึงเป็นไผ
ลีลาวดีแม่
โอ้นี่รักมาดีติ
เออจ้า
มันอย่างละน้อง มาหาหลวงปู่เฮ็ดอย่างละลูกหลาน
เอาคือว่าหลวงปู่
หลวงปู่
พี่เรวัต ฮะ เรวัตตาปะนะเออแล้ว วัตตากับวัตตา ไม่อย่างคือบ่ไปอยู่กับน้อง
น้องลีลาวดีเอ้ย อันประตูของผีล่าโลกมาโดนแล้ว หลวงพี่ ตัดขาดทั้งคนเขาในทางธรรม โอวจีกรรมมโนกรรม โอ้ น้องพี่น้องพี่น้องพี่จ๋า
เปลี่ยนไม่แต่
จำไว้เถิดคนดีหลวงปู่นี้บวชนี้เจ้ามา
เป็นลีลาวดี
เอา
มึงเอามาหยังปืนอ่ะ
เอาเอามาพิษเมียงบอก
บอกมวนมวนบอกน้ำผู้บ่าวบอกมวนมวน
พอดีไส้แดนบ่ค่อยสงบ พี่สั่งท้องเลยพกติดโตไว้ป้องกันโต
โอ้ยมันแต่ใส่ถุงเนาะ
รถจะน่าจ๋าโอ้แม่
จ้า
แม่นบ่ รถจะน่าจ๋า
ลีลาวดี
นี่แล้วว่าดีดี
จำ
เอารถ
เอาโลดเอาโลดนี่แล้วพอดีก็เอาโลด
เอาจังสี่ก็ได้ได้ละเนาะ ได้มาตาไปบวชแล้วเอาเอาสังท่องก็ได้เด้
น่ะ
มาแก้ขัดมาเฮา
เอามันใจง่ายแท้
เอา ได้เบิด
บ้า
จำ
นั่งสักก่อนหลา อืม
ยักแล้วกะฟ้าวแม่
นั่ง รถจะน่าจ๋า
จ้า จำ
ถึงแม้ว่าถึงแม้ว่าบักเลวัดมันสิบอยู่กับรถจะน่าแล้ว
จำ
พี่สั่งท้องนี่ หมอบทั้งกายหมอบทั้งใจ ให้ยล่ะ โอ๊ยหามก็
ดนตรีมันหลายเนาะ
ก็ฟังเนี่ยเป็นอย่างเขาคุยกันนะผู้บ่าวคุยผู้สาวผู้สาวที่มักกะดีกะดีเออห่วงเมียห่วงโตในเปียง
ฟังกัน ว่าหวงแม่มันดอก
อืม อีกกระหอมอีกกระหอมอีกกระเทียม
ของเขาของเขา
เอ้เขาตี รจนาจ๋า
ลีลาวดี
เออลีลาวดีจ๋ากูจะไปจังใดเนาะสั่งท้องลีลีลาวดี ลีลาวดีจ๋า
จำ
สั่งท้องเนี่ย หาป่ามาได้เขาเอิ่นของมาแนวเนี่ย อย่าดึงมือกู ไอ้นี่ฮักเจ้าอีหลีเดอลีลาวดี
ก็ว่าไปรถว่าซั่น
ไปใส่
เข้าห้องพุ่นเนาะ
ให้ลองเพลงเกี่ยวลีลาวดีจักบาทแหน่
ว่าคนหิวเขามาลูกมามามา
ใส่หอเขา
นี
ใส่ห่อเขามึง
แม่หอเขามาโอ้ยหอบักใหญ่หนึ่งลูกมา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 กินน้ำกันมา
หอใหญ่บัดแม่วะเหรอ
เอาลูกเครียดจังสัน
หอเขาก็หอหน่อยๆปาดพ่อ
ลูก
มึงกล้าเฮ็ดจังสีกับกูติ
อย่า มันบาปด้วยลูก มันบาปด้วยลูก
มึงอย่าอยู่เลย อีแม่ทรยศ
มันบาปด้วยลูกลูกลูก
มึงจะ
บาปด้วยลูกอย่าเห็นจังสัน
ไปหา
อย่าให้กูมืดความอดทนด้วยลูก
แม่
มึงสิกินหรือบ่กินข้าวนะ ฮะ มึงสิกินหรือบ่กินข้าว
แม่
ฮะ
แม่เจ้าเจ้าเอา
มึง มึงอย่าคิดนะ ว่ามึงสิฆ่ากูนะแต่ก็ไป เรียกว่าการงานประสัง
แม่
มึงสิกินหรือบ่กิน
ลูกล่องพุ่มอีแม่ซื่อๆดอก
มึงไม่ต้องมาลองกู แต่กูลองสองหนึ่งหนึ่งมึงก็มาถึกแล้วมาขึ้นเนี่ยนะ
แม่ท้องเอ้
โอ๊ย
ย เอ้ย มาถือขี้อีกแล้วนะอีปอบ แม่ ท้อง เออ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 
อักระบาดฮะ หูจักไปบางความเป็นสิเป็นสิตายแล้วมันเป็นจังได
ลาหูจักแล้วแม่
กูท้าหาเขามาให้มึงสแตกมึงจะลงไปมึงอย่าเบ้าดู เออ
พอหน่อยๆท้องกะอิ่มอยู่ดอกแม่
เออเอ็มจะกินลงไป นั่ง เออกิน
เป็นตาแซ่บเนาะอีแม่พ่อกับ
เออกิน
โอ้ยแม่ก็จะยิ่งใกล้ลูกใกล้เต้าเลยพ่อ
อยากพักผ่อนก็ไปไปพักผ่อน
เดี๋ยวท้องไปนั่งกินอยู่พุ่นเด้อแม่นะ
อ่ะ เออไป
ขอบคุณหลายๆ แม่ท้อง
เย็ดแม่มึง
ไม่ให้แต่บุตกบวก
อย่าให้กูสูนนะ
ไอ้สังทอง พอล่ำทอง โอ๊ะ พี่สังทองล่ำ
สวัสดาบุญโอย ลูกสิไปบ่ทันเห็น มาแสดงงาน ทางผู้บัง จำไว้
จักแปลว่ายัง
ในหัวใจมันเต็มรวยตามโอ้ยโนคุณปู่
ไปพ่อเมื่อ
โอ้ไป